เอามาถ่ายพายุเนี่ยถ่ายอีบูเอาอีบูลไปใส่อีบูมันติดคอยอยโู่พูนเอาคือบ่เอิ้นหามันเลยต้องเอิ้นหามันเบิ่งมันอยู่ฝากพูลเออเอื่นมันเมื่อเช้ามันได้ยินเลยอีบูล <c oughs> อีบ่ได้ยินซ้ำเออคงบ่เอิ้นแหงๆเอิ้นคอยหลายมันไ่ได้ยินหรออีบูล่ได้ยินเพราะมันอยู่ไกลเออมันใหม่เบิ่งมันไ่ได้ยินอีบู มันไ่ได้ยินนักมันอยู่ไกลเขากราบถอมันก็ติดคอยแหงเนาะมันติดคอยบูนเนาะสงการปีนี้มึงไม่ต้องกลับบ้านนะลูกแม่สบายดีปีที่แล้วแม่ต้องขายข้าวส่งค่ารถมึงกลับแล้วยังต้องตามไปจ่ายค่าเหล้าที่มึงไปติดเขาไปอีกกูสบายดีลูกมึงไม่ต้องมานะลูกนะจากแม่พอกระซองนี่กับบอยักด้หลายมาได้แล้วโซนนี้แบบเวียกับข้าวหน่อยอยู่แต่ว่าน นมีแต่รถคันเดียวเนี่แหละมีแต่รถคันเดียวแล้วก็โทรศัพท์กับวลนยแล้วก็มีกัพอรด้ไซส์อยู่ก็สอนอยสามนอยบมดมีกับไอโฟนไอโฟน i ไอโฟน6ทิ่มแล้วไอโฟน6อันนี้ก็ n โน้ตเก้านเก้าสุด้นานบอแพงมาเปนหน้าจอแตกกันเลยเป็นจอไหมแล้วก็อันนี้ก็บไอโฟนแปดโฟนแปดนี่ก็มันจะซื้อโดดแล้วม่ก็จะซานึงก็ทิ้งไป แป๊บหนึ่ง,งอันนั้นสี่อารมณ์แบบนี้อารมณ์แบบนี้งวามอารบี้ <c oughs> รู้การรู้งานมากูออ้ชอบมันนเราเดี๋ยวเพิ่มเงินเดือนให้นะ,ะ <c oughs> เดี๋ยวประมาณนี้ประมาณนี้รู้รน่น <ะ S 2> คนจับกล่องใหนอโอเคประมาณนั้นแหละรู้การรู้งาน <c oughs> เออด <c oughs> สีน่ตอนทำอิดนะขั้นตอนทำอิดเราจะเอามาเพ็ดใส่นะเบื้องหลังการความสำเร็จของเราเดี๋ยวฟนั้น ลายสายแรงงานเด็กจับอิดเราจะเอามาเพรทลงนะเออแบบยั่วๆเออแบบแพนยังบดอดนเลยกกูว่ากูต้องเลิกมันพิลีแล้วแหละมึงจมแม่นิ่งสุก็แบบนี้เลยมึงกูต้องไม่หวานกูสุดนี่นะกูสิเลิกอพิลีมันบม่เข้าใจกูนะเมื่อวานนี้นั้นไปเล่นแล้วมันบอกบอกกูเบิ่งแม่เอาเทเอาว่าไปแล้วบอกพูดจักขวามไปแล้วบอกแล้วยังบอกพอนะมีผู้สาวห้องมีบอกว่าละหน้ามันมาตอบแซดกูบดคืน ฟังกูว่ะฟังกูชิเลิกอีหลีและจั้งได้กูก็ชิเลิกหาบเบ่งรถห้องนี่นะกูชิเลิกถึมันได้กูชิเลิกมันพูดดี ค <ś les> <ś les> ว,ว,ว,ว <ś les> <ś les> ายทุ <ś les> สย่สายฝนเพงเป็นอย่างสายฝนทึกพีลอก <ś les> สายฝนทึกพีลอกทุกคนสายฝนทึกพีลอก <ś les>